สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับบ้านอะไรนาย
บ้านตะเหลาครับ
อันยายยายสวัสดีครับยายครับอันนี้ยายยายชื่ออะไรครับ
ชื่อว่าจ้ะ
ยายชื่อว่า
จ้า
อยู่บ้านไหนครับนี่
อยู่บ้านเรา
ตะเหลาเนาะ
จ้า
อันนี้หลานชายมี ไก่เนี่ย ไก่ตีไก่เลี้ยงหรือไก่ชนหมอ
ชนหมอ
ชนหมอ
<laughs>
เลี้ยงไก่พันธุ์อะไรอย่างไร
เข้ามาครับก๋อยครับ
ไก่พม่าอย่างเดียว
เข้ามากับก๋อยกับเชงนะครับ
พม่า พม่าเชิงก๋อยสามอย่างเนี่ย
ครับ
แล้วมันสามอย่างมันต่างกันไหมดูดูออกดูออกไหมลูก
ดูออกครับ
เดี๋ยวไอ้ไอ้ก๋อยเนี่ยคำว่าก๋อยคือมันต่างมันแบบตรงไหน
ก๋อยคือแบบบุดปีกกับกัดหลังครับ
อะไรนะ
มือเอ็มคือแบบ
มันหมุนตรงปีก
ครับ
แล้วก็จิกข้างหลังนี่เนี่ยเขาเรียกก๋อย
ครับ
แล้วอะไรเนี่ย
เชิง
พม่าเชิงเชิง
เชิงกับหมุดปีกแล้วก็ตีหัวครับ
อ๋อหมุนปีกแล้วเอาตีน
ตีหัว
ตีหัวเอาไอ้หงอนไอ้เขาเรียกอะไรเดือย
ครับ
หรืออย่างหนึ่ง
จิกกับตีหัวครับ
พม่าอะไรพม่าเนี่ย
ก๋อยนะครับเอยเชิงครับจิกกับตีหัว
ชื่อ ชื่อเจออะไรพม่าล่ะ
เข้ามาก็วิ่งแล้วก็ตีครับ
โอ้วิ่งแบบนี้
ครับ
จิกปกติแล้วก็วิ่งหนีเนี่ย
ครับ
เออเราวิ่งสามแบบเลยเนี่ย
ครับ
เราดูออกไหมถ้าดูปั๊บเนี่ยดูออกไหมหรือต้องให้ตีก่อน
ดูออกครับ
ดูออกเลยเนาะตอนนี้มีไก่สักตัวไก่พ่อไก่ไอไก่ไก่ไก่ตีได้สักตัวไก่หนุ่มๆหกตัว
มีหกตัวครับ ครับ
อันนี้เคยลองสนามตั้งยัง
ยัง
ลองปั้มลองอะไรยัง
ถึงจะเอามาครับยังครับ
เอามานี่คือซื้อมาเนี่ย
ครับ
ซื้อซื้อเข้ามา ตัวแพงไหม
เมื่อพอซื้อให้ครับพอเอาของมา
พอไปซื้อมาจากไหนสระบุรีเนี่ย
ครับแถว เพชรบูรณ์หรือเปล่า
อ๋อ เห็นเราชอบเลยเอามาให้เลี้ยงเราก็ผสมพันธุ์แล้วแม่มันได้มาจากไหนลูก
เนี่ยก็เราไปซื้อมากันครับ
อ๋อประมาณไอ้ไอ้สามแบบก็เหมือนกัน
ซื้อเอามาพอ
นี่โรงเรือนสั่งเซ็ตมาอะไรน่ะยาย สั่งเซ็ตมาอะไรครับเนี่ย
เจอเดือนปีที่แล้ว
เด็กปีหนึ่งเนี่ย
ปีนั้นเนี่ยโอ้สวยแท้เราเนี่ยโอ้ยมันเหมือนโรงแรมเลยคล้ายๆเป็นอะไรทาสีเออเหมือนเหมือนโรงแรมเลย
เดี๋ยวที่ทำให้บอดมันนอนเรียกบอดนั่นน่ะ <laughs> มันจะท้องเรื่อง
นี่ <laughs> เดี๋ยวทำบ่อนในเนาะไอหลานนอนอยู่ก็ คือคนชอบก็ส่งเสริมไปนะครับมันจะได้มีความสุขแล้วก็ ก็เลยมีแรง <laughs>
โอ้ยมาเหนื่อยเหนื่อยจำไหนต้องมาไก่ก่อน
ครับให้ข้าวให้น้ำบางทีเอากิจวัตรประจำวันเราทำอะไรถึงจะเช้า
ก็ตื่นมาเปิดมุ้งให้ไก่แล้วก็เอาไก่มาวิ่งอย่างเดียว
มาวิ่งรอบเลย
ครับ
จะจะทุ่มจะโมงเลย
ตื่นมาตอนเช้าประมาณตีห้า
ตีห้า
อาบน้ำเสร็จประมาณหกโมงผมก็เอาไก่เอเปิดมุ้งไก่แล้วก็เอาไก่มาไว้
อ๋อเปิดมุ้งแล้วแต่ว่าตอนอันนี้นี่คือเปิดมุ้งไอ
เปิดมุ้งหลังมุ้งครับเอาไก่มาไว้
เอาไว้ข้างหน้า
ไก่ให้แม่ไก่วิ่ง
พอก่อนนอนก็ต้องเอาไปเก็บใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โอเคหลังจากนั้นก็ให้เขาให้น้ำมาหรือให้ให้ยายย่าให้เขา
เคยมาให้ยายให้ยายให้แล้วมันจะมาให้เอง
ไม่ครับ ให้เองครับ
ให้เองให้ตอนเช้าหรือตอนเย็น
ให้ตอนค่ำทีเดียวครับแล้วไปโรงเรียน
อ๋อเราไปโรงเรียนตอนเช้าก็เอาน้ำอะไรให้เรียบร้อย
ใช่
กลับมาก็จะมาให้ตอนนี้เนี่ย ใช่ไหม
ให้ตอนกลับบ้านประมาณกลับมารถปกติรถแบบเนี้ยครับประมาณทุ่มกว่า
อืม ทุ่มมันก็มืดเลยเนาะ อ่ะลองไปดูมีไก่อะไรเรื่องมันจะมืดไหมไปดู วันนี้วันที่เท่าไหร่ลูก สิบหกมีนาหกสี่เวลาเกือบทุ่มเลยหกโมงเท่าไหร่ เกือบหกโมง
หกโมงครับ
เกือบหกโมงแล้วครับหกโมงเย็นนะครับอ่าโอเคครับอ่ามาดูไก่หน่อยครับ เอ่อหันหลังมาใกล้ๆครับไปดูใกล้ๆมามาดูไก่อันนี้เขาเรียกไก่
อันนี้ก่อยครับ
ก๋อยก๋อยคือ ก๋อยคือหมุดปีกแล้วก็ตีอ่ะสังเกตมันตะตรงไหนมันลักษณะเด่นของมันคำว่าก๋อย
มันก็คล้ายๆเชิงครับก็
ไอตัวน่ะไอลักษณะเห็นปุ๊บเลยรู้เลยหรือต้องดูตีก่อนหรือดูลักษณะออกแข้งขายืดยาวหรือสีผิวหรือหงอนหรืออะไรดูออกไหม
ดู อันนี้
หมูเนื้อไก่ชนครับ
หรือต้องเป็นหรือคุ้นหรือจะดูออก
ต้องดูมันตีก่อนนะครับ
อาจารย์ อาจารย์
อ๋อครับ
หมูเนื้อไก่ชนครับ
นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูข้างหลังครับยายเดี๋ยวดูพันแต่เออตัวแม่นี่อันนี้ตัวเมีย อันนี้อันนี้พร้อมจะฟักใช่ไหมลูก
ใช่ครับมันไข่
ไข่อันนี้ซื้อมาใหม่ๆไหมหรือซื้อนานแล้ว
อันนี้ซื้อมาซื้อมาตั้งแต่นานแล้วครับ
อ๋อตอนนี้เราก็ลูกก็ได้ หลายหลายคอกแล้วมั้งเนาะ
นี่คือ
อันนี้ลูกตัวนี้เนี่ยอ๋ออันนี้พ่อตัวนี้ใช่ไหม ทำไมถึงเลือกพ่อตัวนี้ลูก หรือพ่อเราซื้อมาให้หรือเราเลือกเอง
มัน เตะดี มันเตะดีอะครับ
อ๋อเหรอโอเคเตะดีอ่ะมาดูรังนี่อ้าวอันนี้ลูกมัน
อันนี้ลูกอันนี้ปล่อยให้ไก่นอนเดินเลย
ไอเดินอันนี้ไอ้ก่อยเหมือนกันไหม
อันนี้เชิงกับก๋อย ไม่มีเชิงก๋อยด้วยครับมันเอามารวมกัน
ผสมกัน ตอนนี้อยู่ตั้งเท่าไหร่ละถึงเดือน
เดือนกว่า
นี่ เราจะ
ยังไม่เกิด
เรามีแผนยังไงต่อขายไหมหรือยังไง
เก็บเช็คไอ้เก็บไว้รอให้มันครบเจ็ดเดือนค่อยเตะเช็คใช่ไหมครับ
ครบเจ็ดเดือนแล้วก็จะอะไรนะ
ค่อยเตะเช็ค
คอยเตะแล้วก็เช็คดูว่าอันไหนดีไม่ดีอ๋อไม่ดีก็
ครับ
ต้ม
ครับ
<laughs> อ่าโอเคครับอันนี้มาดูอันนี้ก็
อันนี้เชิง
ไม่กี่เชิงอันนี้ก็เชิงนี่ลูก ไก่อืม ไก่ชน ปริมาณพ่อต่อแม่เนี่ย เรา เรารู้ยังไงว่าจะต้องปล่อยปริมาณสี่ต่อ หรือคำถามก็ยังไง
ปล่อยไว้ให้ทับเลยครับ
ปล่อยทับเลย อันนี้มันออกทุกวันไหมหรือว่าอ๋อนี่
ออกดัง
ถึงฟังฝักถึงเวลาฝักยัง
ยังครับ
ไข่เราเจ็ดแปดฟองครับอ๋อให้สุดก่อนเราฝักเนาะอืม
ยังไข่ไม่หมด ยังไข่ไม่หมด
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ไก่หกเจ็ดเดือนได้แล้ว
เจ็ดเดือนเลย โอเค คือลักษณะเราก็ รับมามาฝักมาเพาะมาเลี้ยงแล้วก็ฝึก ก็เรียกอะไรฝึกตีดา
อันอันนี้มันไก่อันนี้เอาไว้ไก่เพาะครับ
ฮะ
เพาะอันนี้เอาจะไว้เพาะลูกเอาครับ
อ๋อเพาะอันนี้สามสี่ห้าลังเนี่ยเพาะลูกใช่ไหม
ครับ
อืม ไอ้อันนี้มาเป็นปียังไอ้พวกข้างใน
สีแล้วครับ
นะ
ตั้งแต่ ผมขอมามสี่
เป็นปีแล้วเกือบปีแล้วเนาะ ใช่ไหมอืม เอามาครับอ่าไปดูที่ไหนอันนี้ตัวนี้เรา
นี่ไข่ให้ทำตี
ไปเล่งตีอันนี้ตัวปูเนาะ
ครับ
อ๋อ อันนี้ออกสนามบ้างยัง
ยังผมจะออกมาเลยครับรอเจ๊อาทิตย์นะ
รถไปที่นะ มีติดไฟนวมไหม มีเบิ้ง นี่หน่อย โอ้อันนี้ไก่ไก่ลงสังเวียน เอาเราอธิบายแต่ละตัวด้วยมันชื่ออะไรยังไงตั้งชื่อไหม
ไม่ได้ตั้งชื่อครับแล้วอ่ะ
อ่าอ่าเอาไปให้ไปดูเลย อาหานามาเออเอาอันนี้เขาเรียกอะไรลองอธิบายพันธุ์อะไร
อันนี้เชื่องครับ
เชิง คำว่าเชิงคือเขา พอ
เขาปีแล้วก็เตะ
คอปีก็เตะนะ
คลิกแล้วก็เตะครับ
จีก็เตะอ๋อเชิงอ๋อไก่เชิงอันนี้ก็เชิงมา
พม่าครับ
อันนี้พม่า โอ้พม่าเลยสังเกตสังเกต
หางหางครับ
เป็นยังไงลูก
เชิงมันจะหางตรงพม่ามันจะหางโด่ง
อ๋อหางโด่งสีมันเลยไม่เกี่ยวกับสีไหมสีออกใช่ไหม
เกี่ยวมาครับเกี่ยวมาครับ
อันนี้มันขาขาเหลือง อันนี้ขาไม่เกี่ยวกับมันสีสีขา
ไม่มีหลัก
อันนี้ไข่
รอยไข่ไข่ไข่
ไข่มันข้างนอกเออตัวนี้เดี๋ยวว่าไข่เนาะ
ไข่
อันนี้อะไรลูกอันนี้ประมาณจะเดือนเลย
นี่ แปดเดือนสิบเอ็ดเดือน
อันนี้ปั๊มได้ตีได้ปกติไก่เขาลงสนามประมาณจะเดือน
ครับตามได้ที ลงตั้งแต่เจ็ดเจ็ดแปดเดือนก็ได้ครับ
เจ็ดเป็น
ประมาณหกเจ็ดเดือนได้ครับ
อ๋อได้ แล้วที่ ที่เป็นเซียนๆน่ะประมาณปีกว่าไหมนี่ ที่มันเขาเข้าสนามสังเวียนน่ะ
แต่คน แต่คนใหญ่เขาจะเล่นลูกอายุกันครับแต่ผมชอบเล่นไก่หนุ่ม
ลูกอายุหมายความว่าไง
ลูกอายุคือแบบไก่แบบ
อายุหลาย
ใช่ครับแล้วแบบได้เปรียบนะครับ
อ๋อมันแข็งแรงแข้งขาแข็งแรงอ่า
มันจะ ใช่ครับ ผมชอบเล่นไก่หนุ่มครับ
ไอ้ไอ้นี่อะไรไก่อะไร
ไก่เชิงครับ
ไก่เชิงเหมือนตัวนั้นเนาะอ๋ออันนี้ก็ดูมันติดเกลียว อันนี้เราพม่า
นี่เชิงเหมือนสีพม่าเลยครับ
อ๋อสีเหมือนสีเหมือนพม่าแต่อ๋อดูขาขาขาวไม่คุ้นสังเกตดูขาใช่ อันนี้ขาเหลือง
บางบางตัวมันก็ขาวอย่างเชิงเชิงมันจะแบบบางตัวเขาผอมมันสีออกเหมือนพม่าครับ
อืม อันนี้เรา
นี่ก๋อยเชิง
ก๋อยที่สุกปีก
ครับ
ใช่ไหมสุกปีกแล้วก็จี้หัวตี
ครับก๋อยเชิง
อ่า ก๋อย เอ่อตัวไหนซื้อมาแพงถูกไหม
ซื้อมาไม่รู้ครับ
ไม่รู้ หรือเราเพาะมาแต่แต่น้อย
อันนี้รอยสื่อเข้ามาครับเราพอเอามาให้
ซื้อนานยังลูก
สื่อแต่นานแล้ว
อืม อันนี้เราก็มาฝึกทักษะ
ครับ
ชอบ
สองเอาไปตี
ซ้อมไปตี เสาร์ที่ก็ไม่ไปไหนก็หาปั๊มหาซ่อมเนี่ย แล้วก็นั่งอยู่กับมันทั้งวี่ทั้งวัน
ครับ
มี
ประมาณสามทุ่มค่อยเข้าบ้านได้
<laughs> <laughs> คนชอบเนาะ <laughs> มันคนชอบร้องเพลงไอ้ชื่ออะไรวะไอ้ร้องเพลงของเรา
จอมครับ
ไอ้จอมร้องเพลงมันก็อยู่แต่ละ <laughs> กีตาร์ทั้งวี่ทั้งวันเรื่องธรรมดา แต่นี่มีแนวทางจะขยาย ลูกมันก็ทยอยออกมีขยายเหล่ามีอะไรไม่รู้
หล่อไว้ตายหยุงได้ครับ
ไว้ไว้ตายยุงดา ขยาย ถ้าเกิดมาหลายๆเลยทำไงเอ้า ลูกมันมากมายอ๋อที่หกเดือนยังมากทำไง ขายหรือว่าให้มันใหญ่ขยายเหล่าต่อไปเรื่อย
ย้ายได้ตัวเมียตุ่มนะไอ้ย้ายตุ่มนะตัวเมีย
ขยายต้มนา
ตุ่มตัวเมีย
ต้มฮะ
ตัวไหนไม่ดีอ่ะตุ่ม
อ๋อตัวเมียปกติจะไปทำพันธุ์เนาะ
ใช่ครับ
ถ้า
ตัวไหนตัวเมียนี่ตัวไหนดีๆอ่ะเตะดีๆก็ค่อยทำพันธุ์
เอา เอาตัวเมียต้องดูเชิงกันเนี่ย
ใช่ครับ บางตัวถ้ามันเตะดีต้องดูเวลามันเตะเรา
อืม โอเคครับ มีโอกาสจะ ไว้จำหน่ายบ้างไหมถ้ามีเวลาสักถึงเวลาช่วงหนึ่ง
ไม่รู้ว่าต้องถาม
เขามาซื้อลูก
ต้องถามพ่อแล้ว
ต้องถามพ่อดาเออเพราะ
แต่พ่อพ่อบอกว่าไม่ต้องขายเก็บเก็บไว้เล่น
ยังไม่เลยเฉยๆอ่า
เก็บไว้เตะกับสระบุรี
อ๋อแสดงว่าพ่อฝากเราเลี้ยงเลยเนี่ย
ก็หนุนแกก็มีครับมีหลายตัวเลย
อ๋อ พ่อก็ชอบพ่อก็เลี้ยงอยู่แล้วแล้วก็เลยคล้ายๆ มาเลี้ยงต่อยอด
ใช่ครับ
แล้วก็ใจชอบอีก
ใช่
ก็คล้ายๆแลกไปแลกมาประมาณนี้เนี่ย
แต่ก่อนแกก็เลี้ยงปลากัดแล้วนี่แกมาเลี้ยงไก่แล้ว
อ่า อ่าประกาศเลี้ยงขายเนี่ยหรือตี
ก็เลี้ยงตีเอเก็บกัดเอเอากัดกระบอนมาครับ
อ๋อเขามีเรื่องของเฉพาะอืม โอเค
เดี๋ยวนี้แกไม่ได้เลี้ยงปลาแล้วแกเลี้ยงไก่ครับ
เนี่ยอืม แล้ว มีแนวทางในอนาคตยังไงเมื่อ ใหญ่ขึ้นเกี่ยวกับไก่ จะยึดเป็นอาชีพไหมหรือยังไง
ไม่แน่
เหมือนพี่ยกไหมหรือยังไม่รู้
ยังไม่รู้อ่ะ
โอเคครับ
มันดูไว้ก่อน
วันนี้ วันนี้เราก็มารู้จัก ชื่ออะไรครับได้
ชื่อ ชื่อลินนะครับ
ชื่อเล่น
ชื่ออาร์มครับ
ชื่ออาร์มบ้านสะเหลานะครับเข้ามาใครก็มาไม่ถูกหรอกเพราะบ้านมันมากเราก็ติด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 กันเราก็อยู่กลางหมู่บ้านเนาะ เนาะ
ครับ
มาทางต้นสงครามก็ได้มาทางบ้านดอนม่วงก็ได้ โอเคครับวันนี้ก็เราก็มารู้จัก หนุ่ม น้อยอยู่มไหนมสี่
มสี่ครับ
วันนี้วันที่สิบหกมีนาหกสี่ นะครับปีหน้าก็คือมห้านะครับก็พัฒนาความรู้ความสามารถและความชอบนะครับถ้าใหญ่ขึ้นเราลองมาดูสักต้นปีหน้าอาจจะไกลมากแล้วอาจจะจำหน่ายหรืออาจจะ มาแลกเปลี่ยนไก่กัน แล้วอาจจะ มาซื้อไปต้มได้ไหม ได้ครับปกติไก่เดี๋ยวถามก่อนจะไก่ปกติตัวเท่าไหร่หรือไก่นางๆไปพร้อมที่จะ
ซื้อมาพันหาครับ
ตัวหนึ่ง
ตัวพันหา
พันพันห้า
บางตัวซื้อตัวไหนเก่งๆนะบางทีก็ซื้อมาสองพันสามพัน
อืมเราก็เอามาทำพ่อพันธุ์
ใช่ครับตัวไหนเก่งๆก็เอามาทำเป็นพ่อพันธุ์ก่อน
อืมโอเคครับวันนี้ก็ ฝาก อาร์ม เด็กเอ่อบ้านสะเหลานะครับสนใจก็มาแวะมาหานะครับ โอเคครับ จำเบอร์โทรศัพท์ยังไงแท็กมาถามนะครับ มาหาได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ขาย ถ้าขายแล้วจะบอกมาคลิปหน้าโอเคเนาะ
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่าส่องไก่หน่อย <laughs> ส่องไก่ส่องไก่ส่องไก่ส่องมาทุกตัว เขารู้ไหมเราเล่นไก่ เด็กติด
ถ้าดูตรงนี้
เด็กติดตัวนี้ เด็กติดตัวนี้รู้